มาดูเรื่องของการขโมยขโจรที่เรานำเสนอกันไปก่อนหน้านี้นะคะว่ามีการเข้าไปขโมยทีวีภายในคอนโดมิเนียมที่ได้มีการเช่าเอาไว้ ล่าสุดหลังจากนำทีวีออกไปค่ะ ปรากฏว่าได้มีการไปโพสต์ขายในอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีคนติดต่อขอซื้อต่อรองราคากันเสร็จเรียบร้อย ปรากฏว่าผู้ซื้อค่ะไปเห็นว่ามีการนำภาพของตัวเองขณะเข้าไปยกทีวีจากห้องพักลงมาตกใจเพราะเป็นภาพของตัวเองบอกว่าตัวเองไม่ใช่ขโมยเป็นเพียงแค่คนซื้อทีวีเท่านั้น ล่าสุดนำของกลางมอบให้กับทางตำรวจนะคะ โดยความคืบหน้าคดีนี้หลังจากนายวุฒิศักดิ์ธรรมสถิตเลิศหรือว่าทนายเล็กทนายความชื่อดัง เจ้าของคอนโดมิเนียมซิตี้รีสอร์ทในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ เข้าแจ้งความกับทางตำรวจให้ดำเนินคดีกับนายเสกสรร ณ พัทลุง ซึ่งเป็นอดีตลูกน้องพร้อมพวก 5 คนเข้าไปขโมยทีวี ขนาด 49 นิ้วภายในห้องพักของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งนะคะล่าสุดนะคะวันนี้ก็มีนายอาทิตย์เบนโซอายุ 46 ปีค่ะ อาชีพค้าขายพร้อมเพื่อนชายและหญิง 4 คนที่ปรากฏในภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร่วมกับนายเสกสรรขึ้นไปยกทีวีออกจากห้องพัก และพามาขึ้นรถกระบะขับออกไป ได้ยกทีวี 49 นิ้วมาคืนให้กับนายวุฒิศักดิ์หรือว่าทนายเล็ก หลังจากที่ปรากฏเป็นข่าวทางสื่อมวลชน และก็ทราบว่าถูกแจ้งความจับโดยนายอาทิตย์บอกค่ะว่าไม่ได้รู้จักหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับนายเสกสรรซึ่งเป็นโจรแสบรายนี้ เพียงแต่เขารับซื้อทีวีเครื่องนี้ที่นำมาโพสต์ขายในราคา 8,000 บาท แต่ก็มีการต่อรองการเหลือเพียงแค่ 7,000 บาท และก็ได้ขึ้นไปช่วยยกทีวีในห้องพักของนายเสกสรรตามภาพที่ปรากฏบนคลิปนั่นแหละค่ะ ด้านนายวุฒิศักดิ์หรือว่าทนายเล็กบอกว่าจะมีการถอนแจ้งความนะคะกับนายอาทิตย์พร้อมกับพวกทั้ง 4 คนที่เอาทีวีมาคืน เพราะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่กรณีของนายเสกสรรจะมีการดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เพราะขณะตัวเองเป็นทนายความยังโดนแล้วประชาชนจะไม่โดนได้อย่างไร และก็บอกอีกว่า ลูกน้องคนนี้นะคะเคยทำงานกับภรรยาของตัวเอง แล้วก็เคยช่วยเหลือให้เงินให้ทองมานับแสนบาทยังทำกันได้ค่ะ และก็ขอให้นายเสกสรรมาคุยนะคะจะได้แบ่งหนักเป็นเบา แต่หากคิดหนีคดีนี้มีอายุความถึง 10 ปีหนียังไงก็หนีไม่รอดนะคะ ส่วนทางด้านคดีทางพนักงานสอบสวนได้มีการออกหมายเรียกนายเสกสรรให้มารับทราบแล้วด้วยค่ะ